คืนนี้เป็นคิวของยูฟ่ายูโรปาลีกนะคะ กลุ่ม E ค่ะ นัดที่ สาม จาก หก นัดนะ คืนนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของตูลูสนะคะ เตะกันในเวลาตีสองตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มค่ะ แข่งไป สอง นัดเก็บได้ หก แต้มเต็มนะ ส่วนตูลูสค่ะอยู่อันดับ สอง มีอยู่ สี่ แต้มนะคะ ในเรื่องของความพร้อมนะคะลิเวอร์พูลก็ยังจะขาดเดียโก้คันทาร่าค่ะ แอนดรูโรเบอร์สัน สเตฟานไบเซติช เบนโดกนะคะ ส่วนลูกหมีนะคะในเกมที่แล้วที่ไม่ได้ลงสนามเนาะก็เจ็บไปนัดนี้น่าจะพร้อมลงสนามแล้วนะคะสำหรับคิวินคิลเลเฮอร์ วันนี้คาดว่าน่าจะใช้ชุดผสมลงนะคะ ซึ่งทางสื่อก็คาดการณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายเป็นซิมิการแบ็กขวาเป็นเทนนะคะ คู่เซนเตอร์เป็นมาติบจับคู่กับฟานไดค่ะ กลางน่าจะส่งกาเวนแบก เอนโด แล้วก็เคอร์ติสโจนนะคะสำหรับสามประสานแดนหน้าเป็นดีอาร์ตนูนเยสแล้วก็ซาร่า ลิเวอร์พูลวันนี้เล่นในบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มอาจจะดูกระท่อนกระแท่นไปบ้าง แล้วก็ในคืนนี้อาจจะใช้นักเตะชุดผสม rotation ก็ตาม แต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็ยังเหนือกว่าทางตูลูสพอสมควรนะคะ แล้วก็ทางด้านของตูลูสเนี่ย ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสก็ไล่พ่ายมาสี่นัดติดแล้วนะคะ ยังไม่แพ้ใคร ผลงานในช่วงหลังก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย วันนี้ลูกเกมของลิเวอร์พูลบอกได้เลยว่าเปิดมาบุกใส่แน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องระวังลูกสวนกลับของตูรูสให้ดีนะ วันนี้ก็คาดสกอร์ไว้นะคะเบาๆแล้วกันเพราะว่าเออก็ จะฝูงกลุ่มแล้วเนาะไม่ต้องยิงเยอะ สักแบบ สองศูนย์